สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนสายๆ พี่น้อง ตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้วเนาะ บ่าวหมีก็หากันมาแต่งาน ซื้อผลไม้มาฝากคุณยาย คุณยายนอนอยู่เถียงพุ้น สงสัยเพิ่นฮ้อน เถียงหลังนี้พี่น้องจำได้บ่ เป็นเถียงลุงเลิน แต่ว่านั่งอยู่เถียงหลังนี้เย็นเย็น สวัสดีคุณยาย
สบายดี
เอา ลมบ่ แต่ว่าอยู่เถียงหลังนี้เย็นเนาะยาย เพราะมันโล่งเด้ โล่งเบิดพี่น้อง ลมผ่านตลอด แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ฮ้อนดอก ก็ธรรมดา
บังเครื่องได้
ปกติเพิ่นนอนอยู่หลังนั่น เพิ่นบังรถอยู่พื้นเนาะ มาอยู่หลังนี้ก็เย็น เพิ่นก็เลยมานอนหลังนี้ เถียงหลังเก่า
หากบัดมื้อแลงเพิ่นจะส่อง
นะจ๊ะ ยามมื้อแลงก็แดดส่อง หญ้ากำลังเริ่มเขียวพี่น้องเนาะ หลังจากที่ฝนตก
โอ้ย คันมันตกเกินมันไกลแล้วมันยาย
อันนี้มะไฟ 2 โลนี่ ลูกละโล ซื้อมาหมากไฟเนี่ยมันส่ำไว
โลเท่าไหร่
สวัสดีท่านผู้ชม นี่ มื้อนี้บ่าวหมีไปงานมา งานแจกข้าวเขาเจ้าในบ้านนั่นล่ะเนาะ พอดีอันเห็นญาติพี่น้องเจ้าของขาย ยายทอนขาย ก็เลยซื้อซอยเพิ่น หมากเงาะ 2 โล มะไฟ 2 โล ตอนซื้อหมากไฟเนี่ยมันส่ำไวเด้ เพราะมันกระแทกหน่อยหนึ่งมันส่ำเนาะ หมากเงาะก็สงสัยเป็นหมากเงาะสี บ่แม่นหมากเงาะโรงเรียน หมากเงาะสีมันหน่วยใหญ่เปลือกหนาเนาะ เงาะโรงเรียนมันเปลือกบาง โลละ 50 บาท หมากไฟก็โล 50 บาท เพิ่นไปรับอยู่ฝั่งไทยมาขาย หมากเงาะก็โลละ 50 บาท 2 โล 100 หมากไฟก็ 2 โล 100 แต่ว่าอยู่ในเมืองบ่ได้เด้พี่น้อง เงาะนี่ฮะ
เออ มันไปตลาด
โลละ 40,000 กีบ ประมาณ 65 หรือ 70 บาท เงาะเนาะ แพงอยู่ หมากไฟเหือนบ่มีซื้อมาละกิโลละ 50,000 กีบพุ้นน่ะ 70-80 บาท อันนี้เพิ่นขายโลละ 50 บาท ก็เลยซื้อซอยเพิ่นอย่างละ 2 โล มากะจักไปไสเบิดบ่เห็นไผ เห็นแต่คุณยายกับยายบุญ แม่น้องเหมยไปงานแต่งเขาเจ้า
เมือแจกเขาเจ้า บ้านใหญ่ เมือส่งซองแล้วก็ลบมาแล้วก็ไปดองเขา
เป็นไหมยายบุญ ทำไปใส่
น้ำมาแน่ น้ำมาให้แน่ ทำยังบ่ลงมาเนาะ
ทำขึ้นกับพ่อ ขึ้นไปปั่นเขาแต่นา อันนี้หมากหยังแม่ หมากแงวหรือหมากคอแลนอันเดียวกันบ่ หมากแงวกับหมากคอแลนน่ะอันเดียวกันบ่ หรือคนละอย่าง
จักหน่วยใหญ่
หมากแงวเนาะ
คอแลนน่ะใหญ่
มันออกส้มๆ ส้ม มันต้องกินกับเกลือ สีแดงน่ะส้ม สีชมพูมันออกอมหวาน ผลไม้ส่วนใหญ่ก็เขาขายอยู่ในเมืองตามตลาดก็นำเข้าจากไทยพี่น้อง ผลไม้หลักๆ อยู่ลาวเขาเจ้าก็บ่ค่อยปลูกดอกเนาะ ทุเรียนลาวก็มีอยู่ แต่ส่วนใหญ่ปลูกอยู่ทางใต้
หมากไม้หลายยาม
แต่ส่วนใหญ่อยู่ไทย ฤดูผลไม้ บ้านเฮาก็หยังละมีแต่หมากม่วง เอาผลไม้
เบิดแล้วบ่
หมากม่วงก็เบิดแล้ว เริ่มเบิดแล้ว แต่อยู่ไทยผลไม้เริ่มหลายเนาะ ว่าจะเป็นเงาะ ลองกอง มังคุด ทุเรียน อยู่ลาวทุเรียนกิโลละ 250 บาท กิโลหนึ่ง เป็นลูก มื้อน่ะก็ไปตลาดดงซื้อมา เขาเจ้าแกะแล้ว แพ็คละ 565 บาท สามฟู แต่ส่วนใหญ่ของแพงๆก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกพี่น้อง ปีหนึ่งซื้อกินเทื่อหนึ่ง ก็บ่ค่อยอยากดอก ทุเรียนก็บ่ค่อยมัก
เขามาคืนหวานได้
แล้วขายดีดี เพิ่นซื้อมาตั้ง บ่แม่นเกือบ 10 เข่งพอดี ไม่ขาย ไปขายในงานศพเขาเจ้าอะ เอาผู้ละโล 2 โล มันมีหมากเงาะ ลองกอง แล้วก็นี่แหละ หมากไฟ ไปงานแจกข้าวเขาเจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่มีอันเฮ็ดยำให้เนาะ ยำ แต่บ่ได้ห่อมาดอก ยำสี่กะละมังเบิดแป๊บเดียว เฮ็ดตั้งแต่เมื่อคืน มื้อเช้าก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งพุ้นน่ะ มาลวกมาเฮ็ดน้ำยำ เฮ็ดแล้วก็เอาไปส่งงานเขาเจ้า กินข้าวแล้วแล้วก็มา
เอามาปีน้อยๆกว่านี้ หวานหวานเลย
อันนั้นเงาะโรงเรียน
หวานหวาน
มันเปลือกบาง อันนี้มันหนา มันเงาะสีเหรอ สมัยตะกี้ตอนที่อยู่กรุงเทพฯพี่น้อง โลละ15 บาท ยามมันถูกอะ เงาะ
แบบน้อย3 โล 100แบบนึง
แต่ซุมื้อนี่แพงเด้ น้องเมยน่ะไปโรงเรียน ยังบ่ได้ปิดเรียน
จากวันที่อะไร
ที่มองเขาใส่
ที่เชงเลย
ยังสอบอยู่
เชงประมาณ
มันในเปลือกหนาหนา
เยอะ
เงาะ เขาบอกว่า เงาะลำไยปลูกแถวบ้านเฮาก็เป็น แต่ว่ามันก็ต้องอุดมสมบูรณ์เนาะ คันมีน้ำ คันแห้งแล้งก็บ่เป็นเด้ พวกผลไม้ส่วนใหญ่มันมักแบบ ออกซุ่มๆ คันแห้งแล้งก็บ่เป็นหมาก พวกทุเรียนเหือน เขาปลูกบางหม่องบางบ่อนน่ะ เขาสิใส่สปริงเกอร์ ติดกับต้นมันเลย คันบ่มีคลองน้ำ บ่าวหมีก็อยากปลูกอยู่เด้อ อยากมีสวนผลไม้ อยากลองปลูกเบิ่งว่าอยู่บ้านสิเป็นหมากบ่เนาะ แต่ลำไยเห็นก็ปลูกเป็นเด้ แต่ว่าเงาะแถวบ้านยังบ่เห็นมีไผปลูก
บ่มี
ลำไยน่ะมีหลายแถวบ้าน แต่ส่วนใหญ่ก็ปลูกแบบธรรมชาติ ปลูกตามเฮือนจั่งซี้ เป็นฮ่มจั่งซี้ แต่ก็เป็นหมาก บางปีก็ดกดก ถ้าสิปลูกเป็นจริงเป็นจังอีหลี มันต้องขุดคลองใส่ไก่เนาะ ขุดคลองน้ำ แล้วปล่อยให้น้ำเต็มตลอด แล้วเฮาปลูกใส่อันคูตรงกลางร่องน้ำน่ะ มันก็สิซุ่มตลอด มีน้ำตลอด มันก็สิเป็นอยู่ พวกหมากไฟซุมื้อนี่เขาปลูกเด้ เนี่ย ถ้าเป็นหมากไฟป่ามันสิส้มหน่วยน้อยๆ อันนี้หมากไฟอันนี้มันสิออกหวานเนาะ เปรี้ยวนิดๆ หวาน หมากไฟเขาปลูก หมากไฟนี่คล้ายๆ คือพวกลองกอง มันสิเป็นคล้ายๆ คือหมากเดื่อ เป็นตั้งแต่เหง้าขึ้นฮอดปลายเนาะ ออกลูก
บ่เป็น
แต่ว่าส่วนใหญ่อยู่ลาวเนาะแพงเพราะว่ามันนำเข้า
บ่มีเลย
บ่มีผลไม้ แต่อยู่ไทยเขาเจ้าปลูกหลายจังหวัดเนาะ โซนทางภาคใต้ภาคลงไปพุ่นเขาปลูกหลาย แต่ว่าภาคอีสานก็เริ่มปลูกกันเด้ ปลูกทุเรียนปลูกหยัง
ตามข้างภูคือไปบ้านแม่ชีน่ะ เขาปลูกนำข้างภูมากัน
ถ้ามีโอกาสพี่น้องบ่มีก็อยากมีสวนอยู่ เนาะ แล้วปลูกผลไม้ปลูกพวก ลำไยปลูกพวกหมากไฟอย่างซี้นะ หมากพร้าวหมากหยังน่ะที่บ้านเขาปลูกแล้วมันเป็นน่ะ คือพวกหมากม่วงหมากหยังเนี่ยมันบ่ได้เลือกสถานที่ดอก ปลูกฝังไว้ซื่อๆตามหัวไร่ปลายนาก็ได้กินหมากเนาะพูนอยู่สวนนาฝั่งนั้นหมากม่วงก็หลายต้นอยู่แต่ว่าปีนี้บ่เป็นหมาก เป็นบางปีอยู่ในสวนนี่ก็หลาย หมากม่วงน่ะบ่ได้อึด ปลูกไว้ไสก็เป็นนี่คุณยายปลูกนี่ก็เต็มอยู่
กก
อยู่บ้านคุณยายนี่ก็หลาย
หมากไผ่ปีหน้าบ่เป็นบ่อยู่บ้าน
นี่หมากไฟอันบ่มีปลูกอยู่หลังอันหลังบ้านเนี่ย หลังครัว
ปีหน้ายันเป็นเด้อ
ตอนนี้ท่วมหัวยืนมือแล้ว เขาบอกว่าหมากไฟป่าหมากไฟต่อเนี่ย มันสิเป็นไวประมาณ 4-5 ปีก็เป็นหมากเขาเจ้าว่าแต่อันนี้เราก็ปลูก3 ปีสิ4ปีปีนี้ล่ะ
คืออยู่บ่อนอัน อยู่ดงผู้ ดงผู้นั่น
เนาะรอเบิ่งว่าปีหน้ามันสิเป็นหมากบ่
ลำน้อยๆได้บ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละก็เป็นแล้ว อยู่ดงผู้นะ
เวลามันเป็นหมากก็สะอ่อนเนี่ยบ่มีเคยเห็นแน่อันเขาเจ้าปลูกอะเนาะอยู่สวนเขาเจ้า หมากไฟเนี่ยเป็นตั้งแต่เงายันปลาย มันออกตามลำต้นมันน่ะล่ะ เนาะ บ่มีกำลังหาที่อยู่ อยากจะทำสวน ปลูกพวกนี่ล่ะมะพร้าวน้ำหอมพวก เงาะลำไย หมากไฟ หมากม่วงนั่นล่ะ
ฮ้อนเด้
เดี๋ยวนี้เงินลาวก็แฮ่งกะเฟ้อพี่น้อง เงินขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นลงไป
1,000นะ 600,000
เออ
สบายดีพี่น้อง
โอเค
600,000เท่าไหร่
667,000
67 6 67บ่
600,000 6บ่แม่น
165,000บอกฮอดบอก
10 60
เครียด70เขาไปวานเนี่ย670,000 กีบ
ร้อยหนึ่ง
เนาะ1,000พี่น้อง100กับ
ยังอยู่
67,000
ยังอยู่แต่เงินไทย
หรือ67,000นั่นล่ะ
ก็น่า
บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเวลาเงินเฟ้อสะอ่อน
ได้หลาย
เวลาไปแลกมันได้หลาย แลกเวลาไปซื้อตลาด เพราะว่าส่วนใหญ่อยู่บ้านบ่าวหมีเนี่ย ใส่เงินบาทหลายกว่า
671
เงินกีบบ่ค่อยได้ใช้ นี่คือซื้อมาหนึ่ง
เงาะโรงเรียน
ก็ซื้อเงินบาท
โลละ50 บาทบ่
มันบ่เป็นเงินเงาะโรงเรียนเงาะสีเนี่ย เงาะยังไง ซื้อไม่ใช่ทอน
โลละ
เราขายดีดีผลไม้เราเอามาเกือบ10 เข่ง
อืม
สิเบิร์ด
เราไปเอาอีก
โลละ50 บาท
แล้วอยู่ไทย
เราไปเอาตลาด
แล้วขามไปอยู่ไทยนะ
โล50 บาท อยู่ผมมันถือได้แม่3-4 โลร้อย
ก็สิเป็น3 โล 100มั้งอยู่ไทยเนาะน่าสิแม่นประมาณนั้น พอเรามาขายเราก็ขายโลละ50 บาท ถ้าเราซื้อมา40แล้วขาย50นี่เป็นไปบ่ได้
ว่าหยัง
เพราะลดค่าอะไรค่ารถค่าเงื่อค่านั่นค่านี่ เนาะเราซื้อมาประมาณ3
ค่ะเพื่อ
โล 100อยู่ไทยอ่ะ2 โล 100ก็บ่แม่นประมาณ3
อืม
โล 100 ผมมาขายโลละ50
3 โลร้อย
บาท
3 โลร้อย
เน่านี่เป็นน้ำนี่
4 โลร้อย
มันเถิง
เงาะนี่เขาเวลาเขาขายล่ะ เขามาวางไว้บ่โดนเด้ มันถืกลมถืกอากาศแล้วมันแห้งเหี่ยวดำเขา เนาะเวลาเขาขายเขาสิ รดน้ำตลอดให้มันเปียกให้มันซุ่ม สีมันสิได้แบบสดใสตลอด เงาะก็ซื้อกินปีละเทื่อ บ่ค่อยได้ซื้อหรอก
หมักไผ่ก็โล50 บาทบ่นะ
โลละ50 บาท อยู่ปากซองบ่ได้อะโล50,000อันนี้ก็โล40,000
โอ้โห
เว้าเรื่องเงินเฟ้อพี่น้อง แต่ว่าเรทอยู่ธนาคารมันก็สิอีกแบบหนึ่งเรทธนาคารน่ะมันไล่ต่ำมันบ่ได้ไล่สูงเนาะ มองร้านแลกเปลี่ยนมันก็สิไล่สูงนะ
มัดละ10,000อันนี้ก็ได้
แล้วแต่เป็นบางร้าน ถ้าไปแลกใน ร้านทอง มันสิไล่ราคาสูงกว่าร้าน แลกเปลี่ยนอีก มีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงเงินเฟ้อช่วงนั้นเขาสั่งปิดร้านหมด ร้านแลกเปลี่ยนเขาบอกปิดเขาบอกว่ามันทำให้เงินเฟ้อ อันร้านแลกเปลี่ยนอ่ะ คล้ายๆคือว่า พวก หยังล่ะ พวกขายเงินน่ะ ทำให้เงินเฟ้อแลกเปลี่ยนเงิน เดี๋ยวนี้เขาก็เปิดปกติ
ขึ้นดอกมันพลกอบันทึง
แลกเปลี่ยนโอน เงินบาทเงินกีบเงินดอลลาร์เงินไทย
ร้านเจซีบ้านใหม่ บ่ได้อยู่บ้านเขา
ผู้ใดมาหา
ไปบ้านใหม่บ่
จ้าเจซี มาหาบอกกินดอง
แม่น้องเมยท่านก็มาจาก มื้อนี้สองงาน
งานสองงานออกแต่งานนั่นแล้วก็ไปต่องานคน
งานนี่
<laughs> ไปแต่เช้าของงานแจก
งานแจกข้าววาง 3-4 มื้อนี่แล้วตาย
โอ้แต่งาน
มื้อนี้แจกข้าวก็ไป บ่มีก็ไป แล้วแม่น้องเมยเนี่ยก็ไปงานแจกแล้วก็ไปงานแต่ง งานแต่งหลานเจสีบ้านใหม่บ่
บ้านใหม่
อยู่บ้านเฮาคันบ่มีรายได้ตายพี่น้อง อยู่บ่ได้
แต่งานกับงานพี่น้อง
ค่าใช้จ่ายหลายบ่ได้ว่าแต่ว่าค่ากินค่าอยู่เจ้าของค่าน้ำค่าไฟเจ้าของ บ่จักงานศพงานแจกงานแต่ง เสียเบิดเด้ เสียแต่ละงานนี่คือบ่ต่ำกว่า100
ซ้ำกันกับบ้าน
บางมื้อก็2งาน3งาน
ซ้ำกันก็ว่าไปอัน
บางทีน่ะงานเดียว
ทำงานนั่น
แต่ว่าไปเบิดบ้านเบิดเฮือนจังซี้
ทำงานน่ะแบบบ้านเช่าเขาซื้อเฮาก็เป็นบ้านเช่าเขาซื้อแล้วแหละ จ้างอยู่ ดินดอนก็ได้เสีย
บ้านเฮายังบ่ปานใดยาย แต่ยังมีเขาเจ้าของ
ของก็ลงทุนคือกันแหละ
กินไม่ได้บุญเลยหมกไฟ
อิ่มเลย
หมกไฟอ่ะ ก็บ่ว่าเปรี้ยว มันก็อมหวาน มันหวานอยู่
มันเขาเนี่ยลงมา
หมกไฟป่านะ
เขาบ่ได้ลงมาเขาให้เอาเขาขึ้นไป
เอาเลย
โจกินมันแดดสัตว์ลงมา
สิกินอยู่เที่ยงพุ่น
กันลงมา
ขึ้นไปป้านกระแทนา
เอาขึ้นให้เขานี่ ข้ามเด้อมันแดดไก่เพื่อลงมาเหาะ
บ่มีน้ำมากินหมักไฟ
เขาไปใส่ตู้หก
มันรสชาติออกเปรี้ยวหวาน
เขาไปใส่ตู้หกหน่วยคืนเขามา พอสิเมื่อจะ
เงาะอันนั้นได้แม่น
แมลงสิเมื่อ นั่นละ
เงาะโรงเรียนเขาตัวอีลอยมาเพิ่น
งานพระมือสิหา จะตัว
ซื้อพันธุ์เขามาจากสอบ
สองจาน เป็นจานเจาะ ซื้อมาวานสอง
น้ำมันซื้อพอละ
ย่างเราไปตรงนึง
จักลิตร200ลิตร บ่ฮอด50ลิตร
ตกหนึ่งสามทิศ
เริ่มซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันไว้
สองตุก
สิลงหน้าแล้วพี่น้อง
สองตุกพอ
แม่แพงปะโท
ซื้อพันธุ์เขาซื้อพันธุ์เขาไว้เนี่ย
ไทยหมดนะเบิดตุกหนึ่ง
3กระสอบ กระสอบละ500,000บ่
แม่แพงปะโทบ่
450,000สวรรค์
อยู่นี่500,000
อยู่นี่500,000
พันธุ์ข้าว
แต่พันธุ์เขามันบ่คือกัน
ปีนี้เปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่ปกติเฮ็ดนาแต่ละปีน่ะ เอาพันธุ์ข้าวไว้เจ้าของเอง
จง แม่น
มองได้งามแล้วก็เอาไว้เฮ็ดข้าวปลูกปีหน้า แต่ว่าปีนี้เปลี่ยนหมดเพราะว่าใส่หลายปีแล้วข้าวมันแข็ง
เขาแข็งจะมันจะปีเลยเนาะ
ก็เลยเปลี่ยน
5-6 ปีแล้วบ่แม่นบ่เขาพันเก่า
ซื้อพันธุ์ข้าว กระสอบละ500,000 450,000ซื้อ3สอบ
อืม
เบิดโทงเนี่ยพอบ่3สอบ
สามสอบปะ
ข้อ
พระเจ้าไหนได้เฮิงสอบสิตกพระเจ้าตา
สิใส่ข้าวเจ้า
พอ เพราะว่าเขาเจ้าปีแล้วอันบ่ได้ใส่ได้กินข้าวเก่าได้เขาเจ้าตั้งแต่ปีก่อน
ข้าวเจ้าก็ใส่พอกิน
จงไว้กิน
บางเทื่อก็หุงข้าวกินเอง
พระเจ้าตาหนึ่งพอ
ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมันน้ำมันก็แพงพี่น้องปีนี้แต่ว่าปุ๋ยยังบ่ทันได้ซื้อ
โอ้ยยังสิแพง
ลงทุนเฮ็ดนาปีหนึ่งก็บ่น้อยๆเด้
บ่เป็นหยังแล้วเนาะ
ปีที่แล้วนี่บ่มีเบิด 30,000 บ่ได้รวมค่านั้นค่านี้เด้ ซื้อปุ๋ยซื้อน้ำมัน บ่ได้รวมค่าจ้างอีกจ้างลกกา จ้างดำนาพร้อมปีที่แล้วลกกาพร้อม แล้วก็ซื้ออยู่ซื้อกิน ส่วนใหญ่จ้างแต่ดำนาแหละเพราะว่าย้านบ่ทันน้ำ อีกอย่างก็ลกกาบ่ได้ก็จ้างลกกา
ดับบ่โลก
ส่วนหลายโลกะ
มันยาก
ดับยังว่าเฮาดับเบิดมื้อเนาะโลกน่ะมันมีประโยชน์มัน
แต่ว่ายามเกี่ยวข้าวนี่บ่ได้จ้างเพราะว่า เอื้อยน้องหลายอยู่ ข้าวไผสุกก็เกี่ยวของผู้นั้น มันบ่ยาก เกี่ยวข้าวมันไว แต่ว่าดำนานี่ย้านบ่ทันน้ำก็ดำไผดำมันมันดำรวมกันบ่ได้
โลกก็จักดะ
เนาะ ปีนี้ก็จักสิเป็นจั่งใด ฟ้าฝนก็ทรงๆ แห้งแล้งอยู่
แล้
และ
แล้งก็ฮอปี
เมื่อวานนี่ก็มืดครึ้มฟ้าแตกฟ้าฮ้อง แต่ว่าโซนทางนั้นน่ะแห้ง
คุณ
น้ำไหล
ย่าน
พอมาฝั่งนี้พอบ่มีน้ำ
ขางเพ่งคุณ แฮมคุณ
แฮว
นี่แหละ เดี๋ยวเขาเจ้าสิเริ่มตกกล้าแล้วไถหุดไว้
เอาสิได้กะ
แฮม
ออกใหม่ประมาณออกใหม่เขาก็ตกหลาย
แฮมหาคำ
ออกใหม่หรือแฮมเขาเอิ้นแฮมบ่
มือนี่ก็แฮม15
แฮมแฮม อันนี้ออกใหม่เดี๋ยวนี้
ออกใหม่แล้วก็ดับบ่
13 13มื้อนี่14มื้ออื่นมื้ออื่นนี่ก็เพ่ง
แฮมแล้วก็ดับแล้วก็เบิด
เพ่งแล้วก็แฮม
เดือน7ออกมาและบัดนี้เจ็ดเรา
ปีนี้หลาเด้ ปกติเนี่ยเขาเจ้าเริ่มตกหลาย
คันได้พ้นนี่ก็ขางแฮมนี่
ผมบ่เกี่ยวดอกยาย
ว่าพุ่นได้นะ
ฝนบ่พ้นก็คันอยากตกแล้วก็คือสูบน้ำตก
เออแฮมขางแฮมซะก่อน
ขาแฮม
ให้มันออกใหม่ มือนี่ก็
ไม่ออกใหม่บอกเขาเริ่มตก
แฮมออกใหม่ออกใหม่แล้วคือเนาะมันก็แฮมคำหนึ่งสองคำมันก็เป็นเดือนใหม่มันแฮมแฮมออกเป็นออกใหม่ เพลงเด้มือที่มามือนี่
เพลงเหลือแฮม
เพลงแล้วก็
แฮม
เขาไล่
15 มื้อ
โอ้ยคันว่า
เดือน
แล้วก็ดับแฮม
ออกใหม่นะมันก็ยังหึงแล้วเฮ้ย
ออกใหม่กับพุ่น
เฮิง
ตีกองช่องเกลือ
อีกเดือนหน้าค่ะ เบิดเดือนนี้ว่าซั่น
เบิดเดือนนี้แต่สิออกใหม่
แต่ก็บ่ว่าเหิงก็บ่เหิงพี่น้อง แป๊บเดียว
มื้อละมื้อนี่ก็สิหาละ
จะแล้วก็ตกกาแล้ว ตกกาก็บ่ได้ยากได้บัดนี้ ประมาณ 20 กว่ามื้อก็สามารถลกดำได้
ง่ายไว
คันฝนตก
คันลงดินมันบ่ได้ยากนะ
อันตกกาบ่มีปัญหาหรอก อยากตกตอนไหนก็ได้ เพราะว่าสูบน้ำ พอมีสระอยู่แล้ว ตกกาอยู่เนี่ย
ดำที่เจ้า
แต่ว่าตกแล้วระยะบ่มีน้ำดำ
คุณละทิมันสิได้ดำตัวนี้ก็ไม่ได้ <laughs> ต่อยรุ่น
ไอ้ใสของลุงเลิศน่ะบ่ยาก เพราะว่ามันติด
บ่ยากแล้วว่า
ติดสระบ่มีสามารถสูบน้ำปล่อยลงไปเลย
เจ้าอยู่ทางพุ่นแล้วมันสิบ่ได้
สามารถดำจนแล้วก็ได้ของลุงเลิศเนี่ย เพราะว่ามันใกล้น้ำ
แล้วเนี่ย
แต่ว่าอยู่สระฝั่งนั้นน่ะก็บ่ได้มีน้ำเลย น้ำน้อยเดียว ฝนมันบ่ค่อยอันนั้น
ฝนบ่ตกก็บ่ได้
อยู่นี่มันน้ำโซลาร์เซลล์ ยายรุ่นลุงเลิศนี่สิง่าย สามารถดำจนแล้วก็ได้ เพราะว่าน้ำในสระเต็มอยู่
แล้วน้องยายรุ่นเป่งลง
แล้วเป่งต่อ
มันยายรุ่นอยู่ว่ามันยาวลง มันยายรุ่นอยู่ว่ามันสุดเลยนี่
ขนาดว่าเฮ็ดสระสามสระเลยพี่น้อง อยู่นี่สระหนึ่ง อยู่กลางทงสระหนึ่ง แล้วก็อยู่สวนนาฝั่งนั้นอีกสระหนึ่ง
ชาตุงน้ำพุนนี่
แต่ว่าสระนั่นมันบ่มีอัน
คันพ้นบ่ดี
มันบ่มีน้ำเนาะ สระนี่มันอาศัยแต่โซลาร์เซลล์
มันก็เลยเต็มตลอด
น้ำมันเลยเต็มตลอดปีเนี่ย ลำพังบ่มีโซลาร์เซลล์นี่แห้งเบิดแล้ว
หวานอมเปรี้ยว
จะตรงไหม กินให้เขากินกัน เราสิขึ้นทงเขา
เอาคืนให้น้องทำ บ่พากันลงมา
เที่ยงแล้ว
บ่ลงมาก็ได้
10 โมงแล้ว เที่ยง 10 โมง 11 12 โมงยายเที่ยงนั่น 10 โมงนะเขาบ่ทันเที่ยง เที่ยงนะคือ 12 โมง
นั่นแหละพี่น้องจ๋า ถ้ามีโอกาสจะปลูกเองเนาะ
แล้วหาว่าเป็นบ่
อยากจะทำสวน ตอนนี้ก็ปลูกแล้วแต่ยังบ่ทันเป็นหมาก
ปีหน้าจะเป็นไปจักสูงเลย
ขอบคุณทุกกำลังใจ
ใช่ อยู่ดงผู้นะ ช่ำนี้มันเป็นแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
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 อยู่ดงผู้นะ กกบ่ได้ใหญ่
กกน้อยๆ เนาะแม่
มันดงน้อยๆ ในทาง
เขาปลูกบ่
บ่ เกิดเองแถวป่า
หมากไฟป่านะ
ไฟป่า
ไฟป่ามันน้อย
ๆ เออ น้อยๆ หักต้น
แล้วมันก็ส้ม อันนี้หมากไฟอันเขาเจ้าปลูก
สุกแล้วแล้วป่านนี้
ไปช่วงนั้นก็เนาะ หน่วยใหญ่แต่สะโพกมือเลยนะแม่
สุกเองเลยแหละ
สะออนแต่ยามมันเป็นคือหมากเดื่อนี่ ห่อยำๆ
อยู่ภูวานี่เห็นหมาก